ก็พอดีมาบนไว้ขายที่อะค่ะ แล้วก็ขายได้ ขายได้แล้ว
อืมจำนวนกี่ไร่อะคะ
ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ค่ะ
บอกจำนวนราคาทั้งหมดได้ไหม
ประมาณ สามสิบสอง ล้านน่ะค่ะ ค่ะ
บอกขายนานหรือยัง
บอกขายอะมานานแล้ว แต่มาที่เนี่ย มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาเนี่ยค่ะ ก็ประมาณเดือน ประมาณเดือนขายได้เลย <chuckles> ค่ะขายได้เลย
ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือน ได้ ก็เลยมาแก้บนใช่ไหมคะ
ก็เลยมาแก้บน <chuckles> ก็มีที่เขากำหนดไว้ให้
เอาอะไรมาแก้บนเอ่ย
ก็มีหัวหมู แล้วก็น้ำ ข้าว แล้วก็ เหล้า อ่า ตามที่เขากำหนดไว้ให้อะค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วมาบนต่อกะว่าจะขายได้แปลงแล้ว
ก็ตั้งใจไว้ว่าจะมาให้หลวงพ่อทำอีกสักแปลงหนึ่ง <laughs> ถ้าสำเร็จก็ต้องมาอีกแหละ อา เชิญมากันได้เลยนะคะเนี่ย ได้ผลจริง ๆ <chuckles> ค่ะ
ไอ้ เบิร์ด ไอ้ เบิร์ด ไป บอกป้าเอก.